น้องชูก้าค่ะ
คุณแม่ชื่อคุณแม่อะไรคะ
บอกคุณแม่โบกี้ค่ะ
วันนี้คุณครูเตยจะให้น้องชูก้ามาบอกรักคุณแม่โบกี้นะคะ
ค่ะ
พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
บอกเลยค่ะ
รักแม่โบกี้ค่ะ
รักมากเท่าไหนคะ
เท่าฟ้าค่ะ
Love you คุณแม่หน่อยค่ะ Love you bye bye
มอบอะไรให้คุณแม่คะ
หมอนค่ะหมอนค่ะ
หมอน หมอนไม่ใช่หมอนธรรมดานะคะ
หมอนอะไรคะ
หมอนเยื่อไผ่แบมบูค่ะ กับปลอกหมอนค่ะ เส้นได้ 384,500 เส้น
กัดก็หัวเราะเลยเหรอคะ
แม่จะนอนหลับสบายในหมอนและปลอกหมอนอันนี้ค่ะ บอกแม่สิ พูดสิคะ 384,500 เส้นพูดสิคะ
หลับฝันดีไหมกัดหลับฝันดีไหม
ไหนแกะดูซิสวยถูกใจแม่ไหม
ฝันดีเลยเหรอ
เด็กๆเลือกมาให้ ลายถูกใจแม่ไหม
ไหนดูซิ ว้าว
อันนี้หมอนค่ะ ปลอกหมอนอยู่ไหนคะ
ว้าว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 สนุปปี้เลยเหรอใช่ไหม
บอกแม่สิโตขึ้นหนูจะซื้อผ้าห่มให้นะคะ
ใช่ไหมคะ อื ม
ผ้าห่ม 6,000 ไม่ห่มก็ได้หรอ
เอาเลยหนูแกะให้อ่ะ
อีกทางหนึ่งค่ะ
แกะทางนี้ลูก
จากแบมบูนะคะแม่ ผลิตจาก เส้นใย ไม้ไผ่เยื่อไม้ไผ่ ถูกใจไหมคะ
โอ้โห สวยจังเลย
ต้องขวัญดีนะแม่โอ้ย
สวยจังเลยต้องนอนหลับปุ๋ยๆทุกวันเลย
投向他没陷入绝望，选择在你生命绽放，岁月多彷徨。